สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อยอดวิธีการจัดรูปแบบของฟอร์มให้ดูสวยงามนะครับ ด้วยคำสั่ง table นะครับที่เป็นของ HTML นะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายคอนเซปต์ที่เป็นของตารางก่อนนะครับ ก็คือ table นะครับ table ของเรานะครับจะประกอบไปด้วยอยู่ สองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่เป็นแถวนะครับ เราจะเรียกว่า tr นะครับ 1 tr นะครับ เราจะมี คอลัมน์ถูกไหมครับ คอลัมน์ที่1นะครับ เราจะเรียกว่าเป็น td นะครับ ก็คือ1 td ก็คือ 1 คอลัมน์นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี 2 คอลัมน์ก็คือ 2 td 1 td นี้ 2 td นี้นะครับ ถ้าเกิดมี 3 คอลัมน์ก็คือมี 3 td นะครับ ก็คือ td ที่ 3 นะครับ ในการสร้างคอลัมน์มีคอนเซปต์ที่ต้องจำอยู่นิดนึงนะครับ ในกรณีที่ เราสร้างคอลัมน์ที่เป็น 2 tr แล้วนะครับ ใน td ขอโทษครับ ในกรณีที่เราสร้าง tr เนี่ย tr แรกมี 2 td นะครับ tr ที่ 2 นะครับ เราจะสร้าง 3 td ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าจะทำให้โครงสร้างของตารางเนี่ยผิดไปนะครับ เพราะว่า ในกรณีที่เราสร้าง tr แรกเป็น 2 td นะครับ tr ที่ 2 เราก็ควรจะสร้างเป็น 2 td ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาลองดูวิธีการใช้งานในส่วนที่เป็นของ T table กันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมขอสร้าง table นะครับ ให้อยู่ในส่วนของที่เป็นของฟอร์มนะครับ เราจะต้อง สร้างแท็กที่ชื่อว่า table ขึ้นมานะครับ เป็นแท็กเปิด เพื่อให้รู้ว่าเป็น table นะครับ แล้วก็เราจะสร้างแถวที่ชื่อว่า tr นะครับ เราจะสร้าง 1 แถวก่อนนะครับ แถวแรกที่เป็น tr นะครับ tr เราจะสร้างกี่คอลัมน์นะครับ ถ้าเราจะสร้าง 2 คอลัมน์นะครับ แล้วก็สร้าง td นะครับ ปิดอย่างนี้ นี่ก็คือ 1 คอลัมน์นะครับ จะสร้าง 2 คอลัมน์นะครับ ก็คืออีก 1 ตัวนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะจัดรูปแบบของ user นะครับ ก็คือณปัจจุบันเนี่ยนะครับ user ของเรานะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มี input ต่อท้ายนะครับ เราจะจัดให้ input เหล่านี้นะครับ ตรง input ตัวที่เป็นของ user เนี่ย ตรงกับ input ที่เป็นของ password นะครับ เช่นเดียวกันก็คือ checkbox ก็ให้ตรงกับ password นะครับ มันก็ให้ตรงกับ password นะครับ แล้วก็ text ตรงนี้ก็ให้ตรงกับ password นะครับ เราจะจัดได้ในลักษณะยังไงนะครับ ผมก็ขอ ย้าย user ตรงนี้มาเลยนะครับ เอามาไว้ใน td ตัวแรกนะครับ คอมในลักษณะนี้นะครับ td แล้วก็ปิดด้วย td นะครับ ตรงนี้ก็คือเราแสดงข้อมูลใน td นะครับ เสร็จแล้วก็ย้ายตรงนี้มาครับ ที่เป็น input type text ตรงนี้นะครับ เอามาใส่ td ตัวที่ 2 นะครับ ตรง br ตัวนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ เราตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เราสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ tr นะครับ slash tr นะครับ แล้วก็ บอก td นะครับ ปิดด้วย td นะครับ ปิดด้วย td นะครับ อ่ะลองมาดูครับ เราย้ายตรงนี้มา ใส่ นะครับ ตัวแรกนะครับ แล้วก็ password มาใส่ตัวที่ 2 นะครับ เวลาการนับเนี่ย td ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นคอลัมน์แรกนะครับ td ตัวที่ 2 ก็จะเป็นคอลัมน์ที่ 2 นะครับ เหมือนกับ Excel นะครับ อันนี้ก็คือ td ตัวแรกนะครับ td ตัวที่ 2 นะครับ ทีนี้ขอดูผลลัพธ์ก่อนนะครับ เราลอง refresh ดูครับ เห็นไหมฮะ user ของเราเนี่ยนะครับ ก็ ตรง input เนี่ยจะตรงกับ password แล้ว input ที่เป็นของ user จะตรงกับ input ที่เป็นของ password แล้ว เห็นไหมฮะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวให้เราลองแสดง ในส่วนของ border ดูบ้างนะครับ border ก็คือเป็นการ ให้แสดงเส้นขอบนะครับ ตัวเลขที่อยู่ใน border ตรงนี้นะครับ ตัวเลขที่อยู่ใน border ตรงนี้ก็คือเป็นความหนาของเส้นขอบนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งหนานะครับ ในที่นี้ผมใส่1นะครับ แล้วลอง refresh ดู ก็จะแสดงเส้นกรอบออกมาเห็นไหมครับ password สิ้นสุดที่ตรงนี้ แต่ว่า user นะครับ มันจะมีระยะห่างเนื่องจากว่า ตารางที่เป็นคอลัมน์แรกเนี่ยนะครับ มันจะกว้างนะครับ อัตโนมัติตามข้อความที่ยาวที่สุดนะครับ ในที่นี้เนี่ย password มันยาวกว่า user นะครับ มันจะ ดันคอลัมน์ ของ user ให้มาอยู่ในตรงกันกับของ password นะครับ ทีนี้เนี่ย input ของเราก็เลยจะได้ในลักษณะที่เป็นตรงกันในลักษณะนี้นะครับ ก็คือเป็นตาราง นั่นเองนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราทำอีก 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว แล้วก็ตรง send data ให้ตรงกันด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถทำได้ในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือเป็น tr นะครับ ก็คือ td ก็ต้องสร้างเป็น 2 เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมขอ สร้างแล้วก็ Copy ไว้ก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราจะทำอีกกี่อัน 3 อันใช่ไหมฮะ ถ้า 3 อันเราก็ต้อง Copy 3 ครั้ง นะครับ จัดรูปแบบให้สวยงามนะครับ เสร็จแล้วก็ input ที่เป็น checkbox copy มาใส่นะครับ check แล้วก็ month นะครับ เดือน เอามาใส่ที่เป็นข้อความนะครับ แล้วก็ select นะครับ อันนี้เราอาจจะ enter นิดนึงนะครับ เป็นวรรคเพื่อให้โค้ดดูสวยงามนะครับ แล้วก็ text array นะครับ ตรงนี้ผมบอกว่าเป็น remark ก็แล้วกัน นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ send data ลอง refresh ดูครับ เห็นไหมฮะ คือตอนนี้ของเราเนี่ย input ของเราเนี่ยนะครับ หน้าฟอร์มของเรา จัดรูปแบบได้สวยงามนะครับ แล้วตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ นะครับ เราจะ ขยายนะครับ ก็คือระยะห่าง อย่างเช่นตรงนี้นะครับ password ตรงนี้มันติด กับเส้นขอบเกินไปนะครับ เราต้องการที่จะให้มันห่างจากเส้นขอบอีกนิดนึงก็คือออกมาประมาณสักขนาดนี้ นะครับ เราจะใช้คำสั่งอะไรได้บ้างนะครับ ผมอาจจะใช้ ตรง td นะครับ บอกว่า width นะครับเป็น 100 นะครับ ลองดู นั่นก็หมายความว่า width ตรงนี้ปกติมันอัตโนมัติ แต่ตอนนี้ผม fix ว่า 100 ก็คือจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ครับ width มีขนาด 100 นะครับ 200 ก็จะกว้างไปกว่านี้อีกนะครับ 300 ก็คือบวกไปอีกนะครับ ในที่นี้เราขอแค่ 100 ก็โอเค ดูแล้วก็สบายตานะครับ ถัดมาทางด้านขวานะครับ เราต้องการให้มันกว้างกว่านี้อีกก็คือเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะ เพิ่ม width เข้าไปนะครับ width เป็น 450 พอไหม นะครับ ลองดูครับ ได้ครับ แต่ว่าลองสังเกตดูนะครับว่าตอนนี้นะครับ ของเราเนี่ย width เนี่ยกว้างก็จริงนะครับ แต่ว่าตัว input ของเรานะครับ ตัวรับข้อมูลของเราเนี่ยนะครับ มันยังไม่ขยายตามนะครับ เราสามารถขยายได้ในลักษณะไหนครับ ในตัวของ input นะครับ เราก็มี attribute หนึ่งที่ชื่อว่า size นะครับ เราจะบอกว่าสัก 70 ลองดูนะครับ size 70 คือขนาดความยาวนะครับ refresh ดู โอ้ยาวมากเลยนะครับ ก็คือ ในกรณีที่ เรากำหนด ตารางเนี่ย เป็น 450 ก็จริงนะครับ แต่ว่า ตัว input ของเราเนี่ยนะครับ มันมากกว่า 450 ก็คือ 70 เนี่ยนะครับ ไซส์ที่ 70 เนี่ย จริง ๆ มันยาวมาก ยาวกว่า 450 ที่เป็นพิกเซลนะครับ มันทำให้ ดันตารางเนี่ย ให้กว้างออกไปอีกนะครับ แต่ว่าเราสามารถแก้ไขได้นะครับ เราบอกว่า อาจจะต้องมี การใช้สไตล์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ บอกว่า width เป็น 95% นะครับ เราระบุเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ลอง refresh ดู นะครับ นั่นก็หมายความว่า 95 ก็คืออยู่ขนาดนี้นะครับ จริงๆ ถ้ายาวที่สุดขนาดนี้ก็คือ 100 นะครับ แต่ว่า ไอ้ตารางตรงนี้ นะครับ คอลัมน์ที่ 2 เนี่ย จากเนี้ยมาถึงเนี้ยมัน 450 พิกเซลนะครับ แต่เราบอกว่า input ตรงนี้ยาว 95% นั่นก็หมายความว่ามันเทียบจาก 450 ของคอลัมน์ที่มันอยู่นะครับ คอลัมน์ตรงนี้มัน 450 9 95%ของ 450 ก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเป็น 100% มันก็จะ เต็มเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้ก็คือเต็มเลย นะครับแต่ในที่นี้เราขอแค่ 95% นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการ ขยายนะครับตัว Input ของเรานะครับ ขยายตัว Input ของเรานะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะใส่หัวของ ฟอร์มตรงนี้ได้อย่างไรนะครับผมอาจจะใส่หัวเพื่อระบุบอกว่าฟอร์มนี้ชื่อว่าอะไรนะฮะ ตรงนี้ผมอาจจะใส่ นะครับ มีการแทรกนะครับ แทรกแถวนะครับ แทรกแถวก็คือแทรก tr นะครับ มาอีกหนึ่งนะครับ td นะครับ slash td นะฮะอาจผมขอลอง td ที่เป็นแค่หนึ่งอันก่อนนะครับ form register นะครับ ถ้าเกิดว่าผมใส่แค่หนึ่งจริง ๆ แล้วทุกตัวมันเป็น2หมด ถูกไหมฮะ ถ้าผมใส่ตัวแรกเนี่ยเป็น1นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหมฮะว่าฟอร์มเนี่ยนะครับ เหมือนมันจะแสดงผิดพลาดนะครับ จริง ๆ มันจะต้องมีคอลัมน์ตรงนี้อยู่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย มันมีแค่อันเดียว มันก็เลยแสดงแค่ตรงนี้นะครับ วิธีที่เราจะแก้ไข ถ้าเกิดว่าเราต้องการมีแค่ TD เดียวนะครับ ก็คือเราอาจจะทำการลักษณะคล้ายๆว่า merge cell ตรงนี้ถูกไหมฮะ เป็นลักษณะนี้ นะครับ merge ให้มันอยู่ตรงกลางถูกไหม ตรงนี้เราก็มี td เดียวละนะครับ การ merge เซลล์ในภาษา HTML นะครับ เราจะใช้คำว่า colspan นะครับ ตอนนี้ของเรามี 2 นะครับ merge 2เซลล์เข้าด้วยกันนะครับ เราก็ต้องบอกว่าเป็น 2 นะครับ ก็คือ merge 2เซลล์เข้าด้วยกันนะครับ2คอลัมน์เข้าด้วยกัน นะครับ เราลอง refresh ดูครับ เห็นไหมครับ ของเราเนี่ยก็จะยาวสุดละ นะครับ ทีนี้เราก็สามารถจัดกึ่งกลางได้นะครับ วิธีการจัดกึ่งกลางเราอาจจะใช้ alignment นะครับ center อย่างนี้ก็ได้นะครับ alignment ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการจัดนะครับกึ่งกลาง center right ก็คือชิดขวา นะครับ ตามตัวเลยครับ right นะครับ เอา right ก่อนนะครับ right ชิดขวานะครับ ในที่นี้เราต้องการจัดกึ่งกลางนะครับ center นะครับ left ซ้าย right ขวา center นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ มันจะ default ทางด้าน left ให้อยู่แล้ว ก็คือทางด้านซ้ายให้อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถจัดในลักษณะนี้ได้ นะครับ